อี๋อายุวัยนี้ยัยเลยอ้าวอายเฮฟอายหน้ารูปอายเหี้ยบอุ้ยอายแอบบลูอายเหี้ยบอุ้ยอายเหี้ยสิงอายเหี้ยบอุ้ยอายเหี้ยบลูอายเหี้ยบชาบเบอร์อายชาบเบอร์ แตงกิ <Thank> mm ้วสองหน so oh, ึ up, ่งสองสามอูสแตนด์เอาอาเสแตนอัพตีล่ะน้ำมืสแตนดอัพพร้อมกันวัน two three g เอาที่เชื่อบูมตอบคุณมอญิคุณมอญิเอ่อคุณมอญิเขาอายุถามเพื่อนถามเพื่อนซิ ่เออฮาอะไรครับฮาอาเอออาบุญถามฮาอาอยู่เอออา็กๆตอบแอมอะไรคะแอมโดแอมวแอนยูอาบุญตอบแอมไฟแอมไฟดาวอาบอกบอกเพื่อนให้สิทดาวสิอาว Thank you teacher อ่าทุกคนนั่งลงอ่าพูดยังไง่ะเดี๋ยวะ I have ทุกคนพูดตามบูมทุกคนพูดตามบูมผมจะเป็นครูโดงครับเอออ้าวพร้อมฟังฟังฟังอ่าฟังฟังอ่าบูมพร้อมบูมพูด1 2 3 I have อเฮฟนู

พูดเลย I have อะไร I have a book I have a book I have a notebook I have a notebook I have a pencil I have a pencil I have a ruler a ruler ตัวหนึ่งสองสาม I have อะไรลูก I have a notebook I have a notebook I have a book I have a pencil. I have a pencil. I have a ruler. ruler. abu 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 ab หมดแล้วแต้กิ้วเลยค่ะซื้ออนะ่ะโน้โน้โนูโนเอาใหม่เอาใหม่กูดโดงค่ะเอาคำนี้ใหมย่ยเอาคำนี้หม่

I have an eraser. I have an eraser. I have an eraser. I have a sharpener. I have a sharpener. I have a sharpener. I have a ruler. I, have... I have a ruler. Thank you.